เป๊กปัดมีเงื่อนไขห้ามล้อบอยอเล็กมีแฟน ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องความรัก เป็นข่าวใหญ่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการบันเทิงในรอบหลายเดือนสำหรับ บอย ปกรณ์ ที่ออกมายอมรับว่ากำลังจีบและอยู่ในช่วงทำความรู้จักเฟย์พรปวี และอาเล็ก ธีรเดชที่ออกมาเคลียร์ชัดว่ากำลังพูดคุยอยู่กับโบเมลดา ล่าสุดที่ลานพระพิฆเนศช่อง 3 หนองแขม เป๊ก เปรมณัช พิธีกรและนักแสดงชื่อดังเดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงละครเรื่อง มัดหัวใจยัยซุปตาร์ หลังเสร็จพิธีได้เปิดใจถึงความรักของเพื่อนสนิท สมาชิกในแก๊งคนดีที่ไหนอย่างบอย ปกรณ์และอาเล็ก ธีรเดช เพื่อนในแก๊งกำลังมีความรัก ผมว่าก็ไม่มีอะไรครับ ไม่รู้ จริงหรือเปล่าว่าในกลุ่มมีเงื่อนไขห้ามเอาเรื่องนี้มาล้อ ไม่มีครับ ไม่เกี่ยวเลย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตที่ทำให้พวกเขามาเจอกัน ตอบสวยๆ อเล็กมาปรึกษาไหม ไม่หรอกครับ เรื่องแบบนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ ไม่มี ผมว่านั่นแหละเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ตอนนี้เขาเปิดตัวแล้วก็เชียร์ คือมองแล้วเป็นคู่ที่น่ารัก แล้วก็เหมาะกันมาก คิดว่าเขามั่นใจที่บอกว่าออกมาจีบ ก็คงเป็นคนที่เขามั่นใจตั้งใจ แต่เป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ล้อเล่น กลายเป็นอเล็กติดแฟนไหม พฤติกรรมเปลี่ยนไปไหมจากแก๊งเพื่อน ไม่มีครับ เป็นปกติครับ อเล็กหวานขึ้นไหม หวานขึ้น แต่ก็ดูเป็นคู่ที่น่ารักนะ อย่างล่าสุดที่เราไปถ่ายรายการด้วยกัน ปั่นจักรยานกันที่บางกระเจ้า ก็รู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะ จริงๆแล้วเขาก็ไปถ่าย MV อะไรด้วยกันมาก่อนแล้ว เหมือนทริปเปิดตัวเนาะ หรือเปล่านะ เป็นทริปเปิดตัว ไม่หรอก คือเขาก็เป็นพี่น้องที่ชอบชวนแขกรับเชิญไปออกรายการ รู้สึกว่าสนิทกัน พอสนิทกันก็ไปปั่นจักรยานเล่นกันหน่อยแล้วกัน อ้างรายการแล้วเอามาเป็นทริปเดทหรือเปล่า ก็ไม่แน่ ได้มาแนะนำเพื่อนๆในแก๊งหรือยัง ยังครับ ผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเปิดตัวเต็มที่หรือเปล่า ฉะนั้นตอนนี้ก็แยกแบบส่วนตัวไปก่อน แต่ละคู่ก็ส่วนตัวไปก่อน ที่ผ่านช่วงเวลารู้สึกมั่นใจแล้ว ทุกคนก็จะรู้ทั่วกัน แต่ก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับ เขาก็เดินห้างทั่วไปอยู่แล้ว ผมว่าแต่ละคู่ใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่แล้ว ใช้คำว่าแต่ละคู่ แล้วอีกคู่ที่เราเข้าไปแซว อีกคู่หนึ่งก็พูดยากครับ เพราะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาก็โสดมาตลอด มีคู่แล้วเราก็ยินดีมากๆครับ ก็คือแก๊งเราไม่โสดแล้ว ไม่โสดหรือเปล่านะ คือเห็นตามข่าวบอกว่าคุณเกรทวรินทร์ยังโสดอยู่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ แต่ผมเชื่อว่าเขาคือคนดีไงครับ คือคนดีที่ไหน หมายถึงคนดีก็จะได้เจอคนดีที่ไหนที่เข้ามาในชีวิตเขาอยู่แล้ว คนดีย่อมได้คนดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่โสด หมายถึงว่าก็โสด แต่เขาก็คงรอคนดีๆเข้ามาในชีวิตไง แต่ผมว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แค่นั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับความรักของทุกคน เพราะฉะนั้นมาปรึกษาความรักกับพี่ได้ เพราะความรักของพี่ผ่านมา 14 ปีแล้ว นี่น้องๆก็เพิ่งเข้าวงการความรักมา สองคู่นี้มาปรึกษาบ้างไหม ไม่มีหรอก ผมว่าแต่ละคนเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวในระดับหนึ่ง คือถ้าหนักหนาสาหัสจริงๆ อาจจะปรึกษา ผมว่าเรื่องนี้คือไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เอาอยู่เคลียร์ได้